สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสิบเจ็ดแท่งก็ประมาณ นะฮะเมื่อวานนะฮะเรามีเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีอีกในระดับหนึ่งผลปรากฏว่านะครับก็ทำได้แค่แท่งที่สูงนิดนึงไปนะครับแต่ปิดแท่งแดงนะครับนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ก็ยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งนะฮะก็คือยังไม่ถึงโซน over ก็แปลว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อยู่นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแล้วก็อาจจะลดลงบ้างนะครับตามกลไกของตลาดอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับส่วนแรงขายนั้นก็ยังคงในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะทำให้นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟชุดนี้นะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ไกลเลยนะครับเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไว้แล้วนะครับว่าเขาอยู่บริเวณนี้นะครับนะก็บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะก็มีการพักตัวทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern นี้ยังไม่เสียหายนะครับยังไม่เสียทรงเท่าไหร่ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งนะฮะอยู่กึ่งๆเนาะนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังทรงๆหรือว่าอ่อนแรงลงมานิดนึงก็คือเขาขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็พักตัวอยู่นานแล้วนะครับแต่เขาก็ยังเป็นรูปภูเขาอยู่นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบเกือบอ่อนแรงแล้วนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็อ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วยนะครับนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะฮะโดยรวมลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนี้นะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับเมื่อวานเราวิเคราะห์แล้วนะครับว่ามีโอกาสที่จะให้กรอบ sideway นั้นก็ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้นะฮะเรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับตอนนี้นะครับยังไม่เกิดรอบสัญญาณใหม่เป็นการจบรอบสัญญาณเบรกของเมื่อวานเท่านั้นนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะครับบอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อผลปรากฏว่าเป็นการจบรอบสัญญาณนะครับแล้วเป็นเกิดรอบสัญญาณเล็กๆที่เกิดขึ้นเป็นรอบสัญญาณเบรกนะครับค่อนข้างจะแรงนิดนึงเนาะนะครับและตอนนี้ก็ กำลังจบรอบนะครับทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนี้ก็ยังไม่ไม่ไปไหนไกลนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอย่อตัวไล่อีกหนึ่งชุดขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ต่อนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้นะครับขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ต่อนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้ชัดเจนเลยนะครับอยู่กับศูนย์นั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็นไซด์เวย์ออกข้างชัดเจนนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงมาหน่อยนึงแล้วนะครับแต่นะฮะแรงซื้อแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวดีกว่านะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟเป็นการ sideway ออกข้างนะครับนะฮะแต่หากเราลองตีกราฟดูใหม่นะครับเราก็จะเจอสามเหลี่ยมนะฮะเราเรียกว่านะฮะสามเหลี่ยม เอส ดับเบิลยู หรือว่าการจับนะฮะการจับคลัสเตอร์ที่การจับรอบที่เป็นอ่า sideway นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับจุดตัดนะฮะกับราคาปัจจุบันนี้ห่างกันนิดเดียวนะครับก็แปลว่าเป็นการ sideway ออกข้างค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะใครเรียนไปแล้วเนาะก็น่าจะเรื่อง การหาสาจุดตัดของ sideway นะครับนะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับยังคงเนาะทำให้ค่าเงินดอลลาร์วันนี้เป็นการกดนะฮะค่าเงินดอลลาร์ให้มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงอีกนะครับจากเมื่อวานที่เราวิเคราะห์กันนะครับนะฮะผลการคาดการณ์นะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นมาบ้างนะครับขึ้นมาบ้างนะฮะก็ทำให้นะฮะ ปัจจัยหรือว่าเป็นสมการปัจจัยกระทบค่าเงินของเรานะครับเมื่อทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นถูกหนุนหรือว่าแข็งค่าขึ้นมาบ้างก็ทำให้นะฮะทองคำนั้นมีการย่อตัวลง นะครับแต่อันนี้เป็นฝั่งของอ่า ดอลลาร์นะครับส่วนฝั่งของทองคำยังเป็นปัจจัยหนุนนะฮะทำให้ค่าทองคำนั้นกำลังมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับนะฮะเพราะว่าอาทิตย์นี้นะฮะเป็นอาทิตย์ที่เป็นข่าวที่เป็นปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ตัวเลขที่คาดการณ์นั้นนะครับทำให้เกิดการสวนกระแสกันนิดนึงก็คืออ่า ตัวเลขการคาดการณ์นะครับออกมาไม่ค่อยเยอะนะครับหมายความว่านะครับเทียบจากตัวเลขเดิมนะครับก็คือเปอร์เซ็นต์ก็จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นั่นก็หมายความว่านะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินหรือตัวเลขสรุปตัวเลขรายงานต่างๆนั้นนะครับไม่ค่อย ถูกกระตุ้นสักเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยเป็นผลดีอะไรมากนะครับแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆวิเคราะห์ไปเพราะว่าช่วงนี้นะครับตลาดเกิดการผันผวนด้วยเรื่องของ panic ต่างๆนะครับแล้วก็ Action Market ที่เป็น Real Time นะครับแบบนี้นะฮะ สุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ